ไปพูดว่าโหค่าทนายห้าล้านผมอยากจะรู้ว่าทนายคนไหนว่าเรียกห้าล้านไม่มี นะครับ จ้างทนายใน จังหวัดมุกดาหารถ้าไม่รู้จะจ้างใครก็ไปหาประธานทนาย ทุกจังหวัดมีประธานทนายความแล้วเก่งๆเยอะแยะ ทนายเยอะแยะทนายสมเกียรติก็ได้ เออนะสมเกียรติก็เป็นคนน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนไม่กลาง ไม่ท้าทายผบตร นะ ไม่สนับสนุนการตบหน้าผบตร ไม่ท้าทาย อัยการปรเมศแน่จริงมาวางเดิมพันกับผมไหมล่ะอัยการปรเมศโอ้โห แล้วก็เป็นคนไม่ก้าวร้าวไม่ข่มขู่นักข่าวท้องถิ่น อย่าใช้คำถามกับลูกความผมแบบนี้นะอืมนี่ผมเตือนนะครั้งต่อไป เจอคดีหมิ่นประมาทนะอืม นะไม่ข่มขู่นายสรยุทธ์อืมอย่ามาใช้คำว่าเซเลบคดีฆาตกรรมนะผมทนไม่ได้นะ นะรู้จักผมน้อยไปแล้วผมนี่ทนายหิวแสงนะ เออนะผมเคยชื่นชมเอ่อด่าสรยุทธ์โอ้โห บอกว่าอะไร นะอย่ามาใช้คำว่าเซเลบคดีฆาตกรรมกับลุงพลนะผมทนไม่ได้เพราะผมหิวแสง นะครับ ลุงพลก็ไปหาทนายความในจังหวัดมุกดาหารนะเยอะแยะไปเก่งๆเยอะ ไม่ต้องไปหาไกลค่าเดินทางเที่ยวละห้าหมื่นแสนนะ นะทำไมเราต้องเอาหิวแสงไปว่าความ การว่าความเนี่ยก็ว่าความในศาลไม่ได้ว่าความในในทีวีว่าความทาง เฟซบุ๊ก ไอ้พวกนี้มันเป็นการที่มันอยากดัง เพื่อตัวมันเองมันจะได้เห็นว่าโอ้โหนี่กูแน่โอ้โหคดีนี้ชนะแน่ นะโพสต์ทาง เฟซบุ๊ก ก่อนแล้วโอ้โห นะทนายเดชานี่ก็ฟ้องผมมาคดีแพ่ง ศาลยกฟ้องอ่าแต่มึงทำไมไม่บอกอ่ะกูเนี่ยฟ้องมึงที่ศาลมินเนี่ยนะเอ่อศาลยกฟ้อง มึงก็ฟ้องกูกลับศาลก็ยกฟ้องมึงก็บอกด้วยสิ ว่าเสมอกันแต่มึงเสือกไอ้หิวแสงมึงพูดความจริงครึ่งเดียวกัน มึงบอกว่ากูเนี่ยไปฟ้องมึงอ่าแล้วศาลยกฟ้องแพ้กูอ๋อ ทำไมมึงไม่บอกอ่ะมึงก็ฟ้องแย้งกลับมาแล้วก็แพ้กูอ่ะ ฮะมึงก็พูดความจริงให้มันหมดสิความจริงมีสิ่งเดียวมึงพูดครึ่งเดียว ถ้าสิ่งที่กูพูดเนี่ยไม่เป็นความจริงนะมึงช่วยแถลงข่าวนะหิวแสง ให้หิวแสงตัวเองไม่ค่อยกล้าโพสอะไรหรอกกลัว ขี้ขลาด ให้แต่พวก เอฟ ซี ก็ใช้บัญชีปลอมคอยโพสต์ด่าชาวบ้านเงี้ย ผมเนี่ยฟ้องแพ่ง ทนายหิวแสง ศาลยก อืมเพราะว่าอ่าไม่เป็นการละเมิด ไม่เป็นการใช้สิทธิ์เกินส่วน ทนายหิวแสงก็ฟ้องผมกลับในคดีเดียวกันศาลก็ยก ว่าสิ่งที่ผมมานั่งไลฟ์สดเนี่ยไม่ผิดกฎหมาย ไม่ได้ทำให้หิวแสงเสียหายเพราะเกิดจากการกระทำของหิวแสงเอง ทำไมมึงไม่บอกว่ากูอะฟ้องมึงแล้วแล้วกูก็แพ้แล้วมึงก็ฟ้องกูกลับในคดีเดียวกันแล้วมึงก็แพ้มึงบอกสิไอ้หิวแสง มึงก็พูดความจริงครึ่งเดียว นะครับ มึงไปพูดบอกคดีหวยสามสิบล้านอะไรนี่มึงชนะครูปรีชาอ่ะครูปรีชาก็โทรมาหาครู นะคดีมันอยู่ในศาลฎีกามึงชนะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกายังไม่ตัดสินแล้วมึงจะไปบอกว่ามึงชนะอะไรเรียบร้อยแล้วคดีมันอยู่ในศาล อ่ะมึงก็พูดให้หมดที่คดียังอยู่ในศาลฎีกา อืม มึงบอกว่าอัจฉริยะทะเลาะกับมึงแพ้คดีมึงหมดทุกคดีอ่าและคดีที่มึงฟ้องอัจฉริยะหมิ่นประมาทมึงมึงก็แพ้แม้กระทั่งที่หิวแสงเป็นทนายให้ลุงพลฟ้องอัจฉริยะหมิ่นประมาทที่ศาลอาญาศาลก็ยกฟ้องทนายหิวแสงมึงทำไมไม่บอก เอฟ ซี ทำไมมึงไม่ไปโพสใน เฟซบุ๊ก มึงว่ามึงแพ้คดีเพื่อนกูอัจฉริยะ เออ เนี่ย มึงเป็นทนายให้กับลุงพลเนี่ยนะให้ลุงพลไปทะเลาะกับอัจฉริยะ นะครับศาลก็ยกฟ้องไม่มีมูล มึงมึงทำไมไม่บอกอะเมื่อมึงแพ้คดีอัจฉริยะ มึงบอกสิ แล้วมึงฟ้องหมิ่นประมาทนะอัจฉริยะกี่คดีแล้วมึงแพ้ทำไมมึงไม่บอกเลยหิวแสงมึงบอกแต่เพียงว่าอัจฉริยะฟ้องมึงแล้วมึงชนะมึงก็พูดอยู่ครึ่งเดียวใครๆก็รู้ นะครับตรวจสอบได้ไม่ยากเข้าไปในเอ่อเว็บไซต์ศาลก็ตรวจสอบได้มันของเปิดเผยนี่เล่าให้ฟังนี่ให้ความรู้ในหิวแสงมีอะไรพูดได้หมดไอ้หิวแสง แล้วมึงถูกไอ้หิวแสงนี่ถูกอัจฉริยะดำเนินคดีหลายเรื่องนะ นะคดีดำเนินคดีอะไรครับ เป็นคนกลางเรียกรับสินบน นะครับนะเนี่ยคดีก็อยู่ในชั้นอัยการหิวแสงมึงไม่บอกอ่ะตำรวจก็สั่งฟ้องมึงอ่ะ นะอัจฉริยะเล่นงานมึงเกี่ยวกับเรื่องการใช้มาตราร้อยทับสองในคดียาเสพติดไอ้ตำรวจสั่งฟ้องมึงหิวแสงไม่เห็นบอกอ่ะตั้งกี่คดี นะศาลออกหมายจับมึงเป็นผู้ต้องหาคดีใช้เอกสารปลอมนำสืบเท็จ นะรู้สึกสองหมายมั้ง หิวแสงมึงทำไมไม่ไปโพสต์มึงโดนอัจฉริยะเล่นงานอ่ะ ฮะหิวแสง นะครับวันๆมึงไม่มีอะไรแล้วฟ้องหมิ่นประมาทหมิ่นประมาท นะทั่วประเทศแล้วยังมึงอ่ะอืม อย่าลืมนะ ศาลจังหวัดเชียงใหม่อ่ะอัยการเนี่ย เขาสั่งฟ้องหิวแสงแล้วหมิ่นประมาทอ่ะประธานบอยอ่ะรู้จักไหมประธานบอยอ่ะ เออนะ อย่าลืมไปมอบตัวด้วยนะอ่าหิวแสงประธานบอยนะเขาไปแจ้งความตำรวจสั่งฟ้องอัยการสั่งฟ้อง และลูกความเองก็โดนฟ้องไปแล้วหิวแสงพาเขาไปออกทีวี รับผิดชอบเขาด้วยนะชีวิตน่ะถึงเวลาแล้วไปศาลด้วยพาเขาไปนั่งรายการพุทธอภิวันเมื่อปีหกหนึ่ง ไปออกรายการอ่ะ ก็โดนฟ้องหมิ่นประมาทนะพาลูกความไปแล้วไปเล่นงานประธานบอย นะครับ ออกทีวีพุทธะโอ้โหคนดูเยอะแยะหลายล้านเลยสุดท้ายลูกความเป็นไงถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาทรับผิดชอบชีวิตเขาด้วยนะพาเขาไปออกนั่งรายการทีวีโดนฟ้องหมดอ่ะ พุทธะก็โดนเข้าไปด้วยยังดีนะ เออ ที่ตำรวจอัยการก็ไม่ฟ้องอ่ะพุทธะก็รอดไปรายการสมัยก่อนนะปีหกหนึ่งหรือหกสองเลย แล้วลูกความตัวเองก็ไปออกทีวีก็ถูกดำเนินคดีอัยการฟ้องหมิ่นประมาทมึงช่วยออกมาพูดนะหิวแสงมึงพาลูกความเนี่ยไปนั่งออกทีวีเนี่ย นะแล้วก็โดนฟ้องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาไปรับผิดชอบเขาด้วยนะพาเขาไปนั่ง นะออกทีวีแล้วตัวเองก็โดนด้วย อัยการสั่งฟ้องอ่ะ ร้องขอความเป็นธรรมอยู่นั่นน่ะหิวแสงตอนนี้อัยการจังหวัดสั่งฟ้องแล้วยังไปร้องขอความเป็นธรรมอัยการสูงสุดอีกจริงไหมถ้าไม่จริงบอกเลยนะที่ผมพูดเนี่ยข่าวเท็จไหม หิวแสง เนี่ยตอนนี้ศาลจังหวัดเชียงใหม่พี่น้องประชาชนลงไปเนี่ยเออนะ ลูกความเนี่ยก็พาไปนั่งออกทีวีก็ถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาทนะทำไมไม่บอกพี่น้องประชาชนนะหิวแสงพาลูกความนั่งออกรายการของพุทธาภิวัน ก็ถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาทนะแล้วแล้วไปว่าความเขาด้วยนะพาเขาไปออก ไปด่าประธานบอย นะแล้วเสร็จแล้วเขาก็แจ้งความไป อัยการก็สั่งฟ้องไม่ไปศาลเขาก็ต้องบรรยายฟ้องว่าจำเลยกับพวก อ่าหิวแสงที่ยังไม่ได้ตัวมาฟ้องจริงหรือเปล่าไปร้องอัยการสูงสุด นะ ต้องการทำให้มันช้าหรือไม่ทำไมไม่ไปมอบตัวล่ะมอบตัวเลยก็ตัวเองบอกไม่มีความผิดจะไปกลัวอะไรล่ะครับ นะทีไล่แจ้งความ อัจฉริยะ ไปทั่วเลยเพื่อนผมยังไปเดินทางไปทั่วไปมอบตัวอัจฉริยะเพื่อนรักผมผมสงสารมันวันๆแม่งไม่ทำหาเลยแล้วโดนหิวแสงแจ้งความลุมพินีบ้างปทุมวันบ้างสุโขทัยราชบุรีเต็มไปหมดอ่ะ พิจิตรมีด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ หิวแสงไปแจ้งมาทั่วเลยแจ้งอัจฉริยะเพื่อนรักผม อัจฉริยะมันก็ต้องเดินสายสู้คดีไปนี่ของตัวเองโดนสั่งฟ้องแล้วไอ้ทั้งตำรวจทั้งอัยการสั่งฟ้องหิวแสงแล้วหิวแสงยังไปร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดบอกว่าประธานบอยไปแจ้งความไว้หลายที่บางยี่ขันก็มีสั่งไม่ฟ้องที่เชียงใหม่นะไม่น่าจะมีความผิดไม่น่าจะเกิดที่นี่กลัวอะไรอ่ะเนี่ยก็เห็นบอกโมเนี่ยโมโมออกทีวีนี่โมเหลือเกินนะหิวแสง โมเลยอ่ะ สิ่งที่ผมพูดนี่เป็นความเท็จนะครับ นะหิวแสงครับ ช่วยแถลงข่าวด้วยหิวแสง เนี่ยตอนเนี้ยเห็นไหม นะลูกความเนี่ยเป็นจำเลยแล้วแต่ทนายความที่พาไปออกทีวีอ่ะอย่าลืมไปช่วยเขาว่าความเนี่ยพาเขาไปออกทีวีแล้วโดนฟ้องอ่ะ เป็นไงรับผิดชอบเขาไหมล่ะ เนี่ยและอัยการต้องบรรยายจำเลยกับพวกซึ่งเป็นทนายหิวแสงยังไม่ได้ตัวมาฟ้องเพราะอะไรทำไมกลัวอะไรกลัวขึ้นศาลเนี่ยกลัวทำไมไปเลย นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นี่เล่าเล่าพวกหิวแสงจบไปแล้ว อ่ะคดีลุงพลก็คดีลุงพลก็หาทนายกันต่อไป หากันไปจริงๆไม่ต้องหาแล้วในจังหวัดมุกดาหารนี่เยอะไป นะแล้วก็อย่าเอาเงื่อนไขการอ่าเขาเรียกเงื่อนไขการอะไรเรียก การจะหาทนายเนี่ยมาให้รับบริจาคจาก เอฟ ซี นะคนก็ตามทันนะ ห้าล้านเยอะไปยังทำไมไม่จำเป็นเราต้องใช้เงินเยอะอะไรขนาดนั้น นะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยผมตรงไปตรงมานะครับผมเรื่องจริง มีอะไรเรื่องเท็จช่วยบอกด้วยนะครับจุกรูสิ่งที่ผมพูดอะไรถ้าเป็นเรื่องเท็จช่วยบอกด้วยหิวแสงมีคนถามว่าหิวแสงทำไมออกทีวีบ่อยทำไมมีข่าวเยอะเขามีเพื่อนเป็นนักข่าว พรรคพวกเขาเป็นนักข่าวพรรคพวกเขาก็เอาส่งข่าวส่งอะไรพรรคพวกเขาก็จัดให้แค่นั้นไม่มีอะไรหรอก นะทำไมเขาออกบ่อยแค่นั้นแหละ ผมก็อัจฉริยะที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปออกโหนกระแสไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่เชิญ ไม่เชื่อโทรถามกรรชัยแต่เขาเชิญหลายครั้งแต่อัจฉริยะเขาไม่ออกอัจฉริยะบอกไม่อยากให้ราคาหิวแสงนี่เขาพูดกับผมเองนะ นะเพราะฉะนั้นอัจฉริยะไม่ให้สัมภาษณ์คดีน้องชมพู่ผมก็ นะ พูดผมเองไปเพราะผมก็รู้เรื่องอยู่แล้วเพราะไปศาลแต่ละนัดผมก็ผมก็ต้องคุยอัจฉริยะเออเฮ้ยมึงไปแล้วเป็นไงบ้างวะมีอะไรคืบหน้าอ่าเขาก็เล่าให้อ่าฟังก็เราเป็นเพื่อนกัน มีอะไรเราก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ผมก็รู้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายผมก็มาพูดแทนกันนะ นะอ่าหิวแสงบอกว่าผมเสือกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรคดีน้องชมพู่และหิวแสงรู้ได้ไงว่าผมไม่ได้เกี่ยวคดีน้องชมพู่นะหิวแสง นะครับ ผมต้องเกี่ยวด้วยผมก็อัจฉริยะ อัจฉริยะไปที่ไหนก็ต้องมีผมไปด้วยสินะเออเพราะเรามันหน่อเฮียตีอืม นะเราเป็นเพื่อนซีกันก็ทุกเรื่องผมก็ต้องคอยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ นะครับเขาก็มีทนายความเขาแต่ผมก็ต้องคอยแลกเปลี่ยนประสบการณ์คอยดูแลเพื่อนผม อะไรต่างๆผมก็แลกเปลี่ยนกันผมก็รู้เรื่องตลอดรู้ได้ไงผมไม่ไม่เกี่ยว ผมก็ต้องมีส่วนได้เสียในคดีดิแม่น้องชมพู่ก็เคยมาหาผมที่สำนักงาน นะอัจฉริยะเขาก็มีทีมทนายมีอะไรต่างๆแต่หลายๆอย่างเราก็แลกเปลี่ยนกัน ในฐานะเราเพื่อนกันผมต้องเกี่ยวข้อง ไม่เกี่ยวข้องแล้วผมจะไปอะไรต่างๆไม่ใช่ผมเสือกผมมีส่วนได้เสีย เอออืม นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับอ่าหวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์